สบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่ทุกคนนะจ้ามื้อนี้แม่จี้ก็มาฮอดเฮือนปูเป้แล้วเด้อจ้า มาแต่มหาไซสีเมื่อเซโนเด้อพี่น้องแล้วมาแวะหาหลานหวัดดีจ้าลูกหวัดดีไว้ลูกไว้ หวัดดีป้าลุงอีนางหวัดดีป้าลุงคนเบิ่งแน่ๆๆเพิ่นเคินเพิ่นเคิน
ปลาลุงไว้
<laughs> อ้าเพิ่นเคิน
สวัสดีปลาลุงไว้ลุงไว้
หวัดดีป้าลุงอีหล่าเคินบ่เหรอเอ้ยนี่
สวัสดีพี่น้องเมื่อนี้ก็มาฮอดเฮือนปูเป้แหละพี่น้อง
มากับพ่อแอเด้อจ้า
ฮอดเฮือนสาวนุกแหละ พาแม่จีดเพิ่นเมื่อ สวรรค์ผู้เซโนพุ่นล่ะพี่น้อง
เปิด เปิดน้ำว่ะ
เมื่อหาอ้นน้อยอ้นใหญ่ กำลังเดินทางตอนออกมาเราไม่ได้ถ่ายพี่น้องมาฮอด
มันหนาวออกแต่เช้า ออกมาแต่เช้าเด้อพี่น้องออกมาเช้าเช้ามันอากาศก็เย็นเย็นหนาวๆแล้วก็
แม่
มันเจ็บบ่ได้ถ่ายเด้อจ้ามาฮอดเฮือนร้านเจได้ถ่ายมาฮอดเฮือนสาวนุกบ่าวแพนเด้อพี่น้องตื่นมาก็เห็นร้านแลนหับโอ้ดีใจขนาดเลย
ปูเป้กัน อืม
ปูเป้สายป่วนพี่น้อง
ปูเป้ก็ดีใจพี่น้องเพิ่นเห็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
เกิบบ่ใส่ตื่นมาเนาะลูก มาฮอดเฮือนแล้ว ผู้ทั้งแม่เพิ่นก็หาหน่อไม้เด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
แม่เพิ่นก็ลุกมาหาหน่อไม้แต่เช้าสิแกงแต่เช้าแต่บ่นี่หาหน่อไม้กินนี่
พุ่งชุกเด้ พุ่งชุกเด้ล่ะ
หาแล้วก็ต้มไม้แกงเที่ยง
ชุกเด้ล่ะ
ว่า
มีแต่แหน่งมันนี่แหละ
พุ่งชุกเด้ล่ะ
พอได้กินอยู่
อืมได้อยู่ดอกหดน้ำมันก็เกิดได้นี่คันหดน้ำมันนี่
หามัดคู่ก่อหาแล้ว
นี่พี่น้อง ตอนออกมาบ่ได้ถ่ายและออกมาแต่เฮือนออกมาแต่เช้าๆมันพัดอากาศหนาวเย็นอีกโอ้ย
ไอ้ดีอะไร
แล้วก็โอ้ยมามาถ่ายอยู่พุ่นแล้วมาฮอดปูเป้ซะก่อนว่าสิลงเมื่อเซโน แล้วมาแหว่
เฮ้ยเฮียเลย
แต่กี้ละพ่อเพิ่นชวนแต่มื้อวานไปเมื่อเพิ่นว่าเมื่อแต่วานมาแว่นอนน้ำร้านตื่นมาจากเมื่อเพิ่นว่านอนซะก่อนจะคืนว่า โอ้ยอย่าแหละคืนเพียงยากนี่ นอนอบอุ่นผู้ทางพุ่นแน่อบอุ่นหลานอบอุ่นไข่มุกพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เหงาเห็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอันเอา เครื่องลงนะเสื้อผ้าลงกับผิวกระเป๋าลงเฮือนเหงาเบอร์หลานข่อย
บ่แพนไปเวีย
ให้เวียกละบ่
ไปเฮ็ดเวียกมื้อ
เออแน่ดีแหละได้มีหน้าที่เฮ็ดเวียกงานเฮ็ดมาเบิ่งผักเบิ่งมักเล่นเพิ่นพี่น้อง เพิ่นปลูกผัก เด้มัก มากเล่นพวก พอเฒ่ากับหลานเด้อจ้าไปปิดมังหุงเหิมแล้วพุงหุงชุกแล้วพอ
ปลาลุง
อ่า
ปลาลุง
ให้ปิดมาหุงสุกฮะไผปิด
เออมันมันเป็นยางได้ลูก
ฮะ ให้ปิดมาหุงสุกฮะ
พระเท้าปิดให้
อ่าปุเป้สิปอ
สบายดีพ่อดองสบายดีปีใหม่
พี่น้องอ่า ขึ้นเลยมาขึ้นรถแล้วพุ่น ขึ้นรถแล้วพุ่น เอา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  ไปเวียก
สบายดีพี่น้อง ไปเวียกได้พี่น้องเด้อ
ไปเวียกเพิ่น ให้เพิ่นสิไปเวียกเลยจ้า ไอ้หมาน้อยนี่ หมาน้อยนี่ฮัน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 เฮ็ดยังน่ะ ฮันฮันฮันเอากะจีขจีไปไปเอาขจีไปขจีนะเท่าอินไปเท่าซื้อเท่าอินเท่าอินเท่าอินซื้อ ขจีปะเตมาให้อีหล่าไว้ กินขจีปะเตไป ไป
ไปนั่น
ขจีก็ได้ซื้อขจีใส่ปะเตมาตอนร้านนะจ้าสามกอง
เมืองเด้
อันนี้ก็ต้นมะเขือเครือเพิ่นต้นมะลิ่นเลยพี่น้องงามอลิดกอลิเป็นหมาก เด้เพิ่นปลูกใหม่ก็มีเด้อจ้าปลูกใหม่อยู่จ้า ตัวนี้ปลูกใหม่
กี่ตุ่ม
กี่ต้มบ่ลูก
กี่ตุ่ม
อันนี้ก็เป็นหมากแต่พี่น้องหมากดุกๆเด้ โอ้ โอ้ ทางพุ่นก็ไม่ดองคดผักเด้อ คดผักสลัด เด้อ อันนี้ก็กกมะเพชรเพิ่นเด้อพี่น้อง เป็นหมากแล้วมาบัดนี้มาสุดก่อนยังเป็นเบี้ยอยู่ มาบัดนี้เป็นหมากแล้วปูเป้ปิดกินได้แล้วนี่ ปูเป้ปิดเพชรบ่ลูกหืม ใช่ใช่เป้ปิดบักเพชรบ่ลูก เออบักเพชรบ่นาง โอ้ยเป้ได้กินบักเพชรแล้วมาบัดนี้ได้กินแล้ว
นี่หนูหนูนี่
นี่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 วะ <laughs> นี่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 เห็นมาเท่าจือจือจือแล่นลัดเลยพี่น้องเอ้ย เป้
เรียนกี่แล้ว
โอ้ย
เอบาลู
เดี๋ยวพี่น้องนานผักปลูกลายอะไรผักสลัด กล้าลายนะผักสลัดสุดนี่เนาะสงสัย สงสัยมีไอดอลสั่งมาลายแล้วนี่เนาะ
บ่ได้กล้าไปที่แรกคันบ่ได้ขายกะ
จ้า
เกลือเป็ดเกลือไก่
เออ
โลสองพันสามพันกีบ
ผักนี่ได้ ถือแท้ๆเนาะโลหนึ่งสองสามพัน
คุ้มมาค่าปุ๋ยปุ๋ยบโลสิบเอ็ดพัน
เออ
ที่ได้ทำเลยปลูกก็ได้เป็นราคาก็ขายเป็นราคา
ป้าหวานหลายอะไรเป็นเบี้ยอยู่ในบ้งน้ำกับบ่ท่านนี่แก่แล้วนี่
แก่ปลาลาบให้เป็ดให้ไก่มื้อ
เออเอาตอนนี้มันเป็นหยังมันคือตายตัวนี้บ่
ห้านลานสาวเจ้าทั้งหลังแหละ แช่น้ำปุ๋ยไว้มันปะท่อ
เออ
บาลู
ป้าพี่น้องตายไปเดินนี่แหละร้านเห็ดร้านสาวเห็ดมันหน้าปูเป้แล้ว
โต อะไรแพ้
ปุ๋ยไว้สิโฮด
อ่า เออปลูกปลูกหลายๆเด้อพี่น้องปลูก ผักสลัดทั้งนั้นเลย อันนี้ผักหอมป้อมอันนี้ ผักหอมป้อมแล้วก็ผักอันน่ะผักซีทางทางอัน ทางซ้ายเพิ่นทางซ้ายทางทางซ้ายเพิ่น
โต ฮาเกะ
เอิ้นผักซีเด้ออยู่อยู่เมืองไทยเด้อ
ฮากินีซีฮากินีซีซี
แต่บ้านแม่จีดห้อง ผักหอมป้อมงามมะล
ฮาเรโยบังีน้ำจุ
พี่น้องเอ้ยใบบักใหญ่นึงพอ
ไงโฮ
งามงามพี่น้องงามมะลี
นี่ ยังไง
นี่ว่ะ ใหญ่ปูเป้ก็ใหญ่ว่ะ ใบบักใหญ่งามๆเนาะลุงเนาะ
ไอ้
แล้วเธอได้ผักหอมป้อมเขาขายอยู่พี่เดียวเนี่ย โอ้ยอย่ามาถึกแท้ อยู่บ้านก็แพงแท้
เก้า
โดย
เก็บมาได้พัสลัดหาเจได้หาเก็บให้ฮักทุกเขากินแน่
กินนม
อืมอืมอืม <laughs> ป้อนขนมไม่เท่าได้ร้านเหอะ ป้อนขนมไม่เท่า นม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  โอ้ยแพงเด้แพงเด้ <laughs> ว่ะ ได้นะ
ผม
ขนมถ่ายลำนอบไปเอาเลยเอาหักเอาข้าวจีให้ไปไปทิมใช่แหละข้าวจีฮะ หืม เอาข้าวจีให้ไปทิมใช่แหละ โอ้เก็บไปเห็ดอีหยัง
ครับ
ค่ะ โอ้ ถ่ายรอบๆเลยจ้าสุพนอาป้ามาปล่อยใส่บอกอันขังเคี้ยวๆนั่นนะ เออ ปลูกลายรีผักสลัดผักกระปลูกแต่ผักสลัด
บีได้บีได้
เบี้ยยาไปบงหมดเลยเนาะ ปู ปูปู ปูหมอดปูเป้สายป่วนคลิปนี้มาฮอนี่ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากติดตามคลิปหน้าขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ้าแม่จิกสิได้ไวซิโนแล้วบัดนี้ มาแวะเยี่ยมร้านน้อยหนึ่งเด้อจ้า ลาไปก่อนเด้อจ้าบ๊ายบาย เป้บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ลาไปก่อนจ้า